สาวพันคนนี้นะ ตั้งรถให้
อ้าเอียนงามพี่น้อง
นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตลาดเด้อนี่เด้อ สดหลาย จักโตโลนี่
จัก โตซื้อ เดี๋ยวละ
ปลาไหลปลาไหล หลายพุ่นติ
เราจะจับไปจากโล เราจับสั่งไป
นี่สองลูก
เออ สองโล
บ่โลนึงละแล้วนะเอาโลเดียวก็ได้นะโลเดียวเอ้ยหลายพุ่นละ
ไม่ได้สร้างสองโลแล้ว
เออเอา
สามแสนหก
มันละอันนั้นพอดีนะ มาซื้อปลาไหลพี่น้อง ตลาด โอ้หมังหง
เอาบ่
เบิ่งวะเอาวะ ถามเพิ่นเบิ่งเอ้ยตัวใดพุ่นวะนี่ตัวสุกๆตัวบ่สุกๆพุ่น อันนี้พี่
น้ำใส่จะได้ยัดไป
เด้อ
ไอ้วัวกุ้ง
โอ้หมังหง สุกอยู่ ขายแนวใดนี่
ขายเป็นโล
เป็นโลอ่ะโอ้ โลเท่าใด
โลสามสิบ โลห้าก็ได้เอาเลย หมูเบิ้งหมูไหม
ไปไปไปว่าโมไป ไปไปเฮาไปเบิ่งไป
เอาพวกโลซ่าบ่ได้มา